สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส น้ำปลาแท้เกรดพรีเมียมสูตรโบราณ จัดจำหน่ายมานานกว่า 70 ปี ผลิตจากการหมักหัวน้ำปลา ปลากะตักนานกว่า 18 เดือน ทำให้มีรสชาติที่มีความเค็มนัว คงรสชาติดั้งเดิมของน้ำปลา และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน เป็น rare item เครื่องปรุงลับของร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทย รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐาน GMP และฮาลาล จำหน่ายกล่องละ 4 ขวด ราคา 120 บาท และกล่องละ 12 ขวด ราคา 360 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE ID @แม่ครัว หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ คุณพลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สบายดีไหม
สบายดีจ้า
อ่าอ่ะโอเคฮะคุณพลอยบอกว่าส่งรูปมาด้วย แต่ทีเนี้ยรูปเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปลงในเพจ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่า เวลาที่ผมลงในช่องเนี่ย คนในเพจก็จะถามหาว่าพี่เอารูปมาลงด้วยก็เลยแบบอ่ะวันนี้เอาลงในเพจ เดี๋ยวคุณพลอยเล่าไปเลย ส่วนรูปเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่ตัดมาเป็นคลิปผมจะไปลงในเพจนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคมาเรื่องราวเป็นไงเชิญครับ
ได้ ก็ย้อนไปประมาณปี 2560 นะคะ ก็เป็นช่วงแรก ๆ เลยที่หนูอะเข้าวงการสายเนี้ย สายพิธีกรรม จากที่คนธรรมดาเนี่ย เมื่อเราย่างมาอยู่สายพิธีกรรมโดยจับพลัดจับผลูอะ เราก็แบบเริ่มรู้จักคนนะคะเริ่มรู้จักคน
อืม
เริ่มอะไรอย่างเงี้ย มีคนติดต่อมาคุยมาอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะ คราวนี้มีพี่คนหนึ่งนะคะ พี่แหม่ม พี่แหม่มเนี่ย ไม่ได้นับถือพุทธ
อืม
แกมีสามีเป็นคนต่างชาติ แกก็มาเล่าให้ฟังว่า แกเนี่ยซื้อที่ผืนหนึ่งมาจากชาวบ้าน ซึ่งที่ผืนเนี้ยค่อนข้างสวย คืออยู่ติดทะเลเลย แล้วมันใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่ต่างชาติเยอะมากทางใต้
อืม
อันนี้อยู่ทางใต้นะ ภาคใต้
ครับ
แกบอกว่า พี่ซื้อมาเนี่ย พี่ไม่เชื่ออะไรเลยที่ชาวบ้านเล่าประวัติพื้นที่แห่งเนี้ยให้ฟัง
เออ
เพราะพี่มองว่าในเมื่อพี่ถือโฉนดแล้ว มันก็ต้องเป็นของพี่
อืม
มันไม่ใช่ของใครทั้งสิ้น
ครับ
พี่คิดแค่นี้ แล้วชาวบ้านบอกว่าให้เอาพระมาสวดถอนวิญญาณถอนของอะไร พี่ไม่เคยเชื่อ
อืม
เขา ก็เลยถามว่าพี่มีอะไรเกิดขึ้น พี่แหม่มก็บอกว่า แกน่ะมาสร้าง resort นะคะ และระหว่างที่สร้าง resort แห่งเนี้ย คนงานก่อสร้างเนี่ยจะพบเจออะผีหัวขาดเดินอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะพบเจอ แบบเป็นเด็กเล็กจำนวนมาก เหมือนเด็กวิ่งไล่จับกันเลยค่ะทั่วบ้าน
เออเออ
แต่คือเด็กทั้งหมดเนี่ย คือสภาพร่างกาย รูปร่างหน้าตาเนี่ย ไม่ใช่เด็กทั่วไปแน่ ๆ คนงานก็หวาดกลัว ก็มาเล่าให้พี่แหม่มฟังว่า เนี่ยมีผีเด็ก มีผู้ชายหัวขาด แล้วก็มีแบบว่าเหมือนกับเสียงกล่อมลูก ทำให้คนงานเนี่ยไม่กล้าอยู่ที่ resort นี้เพื่อจะสร้างให้เสร็จ
อืม เออ
แกก็เลยบอกว่าไม่อยู่ก็ไม่อยู่ เหลวไหลไร้สาระ ไม่เชื่อเรื่องนี้ ความที่สามีของพี่แหม่มเป็นคนต่างชาติด้วย เป็นฝรั่ง เขาก็ยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาก็ออกไป เขาก็หาคนงานชุดใหม่เข้ามานะคะ
อืมอืมอืม
พอคนงานชุดใหม่เข้ามา ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันอีก คือคนงานมีความกลัว ก็มาบอกลักษณะเดียวกันว่า เจอแบบนี้จริงๆเจอลักษณะนี้จริง
เออเจอเหมือนกัน
ๆ เจอเหมือนกัน
เออ เออ
แล้วก็จะเจอผีหัวขาดเดินอะทุกคืนวันโกนเข้าวันพระ
โอ้โห
เป็นผู้ชาย คือไม่มีหัวเลย พี่เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ มันรู้จักกับชุดแรกหรือเปล่า แต่ว่ามันก็คนละบริษัทคนละที่กันนะ มันไม่น่าจะเล่าเรื่องเนี้ยตรงกัน แกก็บอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนอีก เปลี่ยนไปชุดที่
อืม
3
อืม
คนงานชุดที่ 3 คราวเนี้ยแกเอามาจากทางภาคอีสาน เอามาทำงานที่เนี่ย
ครับ
ที่ใต้เนี่ย ดูซิว่ามันจะเจอไหม ก็ปรากฏว่าคนงานที่มาจากทางอีสานก็เจอแบบเดียวกันอีก
โอ้โหสามชุดแล้วนะ
3 ชุดแล้วค่ะ
เออ
แต่ระหว่างที่เจอแต่ละชุดเนี่ย คือมันก็สร้าง resort ไปเรื่อย ๆ จนใกล้เสร็จไง จนเขาบอกว่าเอาอย่างงี้ ให้ทำงานถึงแค่ช่วง 5 โมงเย็น แล้วเขาอะจะไปเปิดโรงแรมแบบว่าคล้าย ๆ เป็น เขาเรียกว่าโรงแรมจิ้งหรีดอะให้คนงานอยู่เลย
อืม
คือเหมาเลย ไม่ต้องนอนที่นี่ แต่ขอให้สร้างให้เสร็จ เพราะว่าเขาหาช่างไม่ไหวแล้ว เพราะมันอีกแค่นิดเดียวอะ
เออ
แค่ต่อเติมอะ คนงานก็เลยโอเค ก็คือเหมือนกับว่าไปเปิดโรงแรมให้อยู่
ครับ
คือเหมาเลยนะคะ เพื่อให้คนงานได้อยู่จนงานเนี้ยเสร็จ พองานเสร็จเก็บงานเรียบร้อยก็เป็นเรื่องของฝ่าย ภายในตกแต่งแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ ก็มีคนมาตกแต่งมาเป็นพวก Interior Design พวกอะไรแบบเนี้ย มีคนตกแต่งสวน คือแกก็บอกว่าพื้นที่อะ พื้นที่เนี้ยประมาณ 3 ไร่อะค่อนข้างใหญ่เลยนะ
อืม
ก็เลยถามว่าพี่แหม่มซื้อมาจะ 3 ไร่เนี้ยเท่าไร
ครับ
แกบอกว่าพลอยเชื่อไหม ซื้อที่ติดทะเลผืนเนี้ย 3 ไร่อะ ราคาแค่ 2.7 ล้านเอง
โอ้โห
ซึ่งเราบอกว่า อุ๊ย มันถูกมากนะ
สามไร่ติดทะเลอย่างน้อยๆต้องมี5 ล้านขึ้น
แล้วมันเป็นแหล่งของต่างชาติเลยอะ
เออ เออ
แทบทุกพื้นที่มีแต่ต่างชาติอะทางใต้อะ คราวนี้คนที่มาเริ่มมาตกแต่งภายใน เขาก็เริ่มมาตกแต่งระหว่างเขาทำนู่นทำนี่ตกแต่งกันอยู่เนี่ย เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กเหมือนเด็กวิ่งไล่จับกันน่ะแล้วเจี๊ยวเลยเขาก็บอกว่าเอ๊ะมีเด็กมาวิ่งข้างในระวังนะชนข้าวของพังแต่ทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีเด็ก
อืม อืม
หลายๆคนเจอก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งได้ยินเสียงผู้ใหญ่ดุได้ยินเสียงคนกล่อมลูก ทุกคนได้ยินกันหมดก็เลยเรื่องเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ชาวบ้านที่เป็นคนเก่าแก่อะแถวนั้นน่ะเขาก็มาเล่าให้ฟัง ให้กับพวกเนี้ยฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
คราวนี้พวกที่มาตกแต่งภายในพวกที่อย่างเงี้ยเขาก็มาเล่าให้คุณแหม่มฟัง พี่เขาก็บอกว่าช่างมันเถอะมันเป็นที่ของเราแล้วเดี๋ยวค่อยทำบุญให้จะได้จบ
อืม
ๆเขาก็มาจุดธูปบอกเลยว่าอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ลองจุดธูปบอกอาเอาเพื่อความสบายใจจุดธูปดอกเดียวค่ะปักแล้วบอกว่าให้ทำอะไรให้เสร็จให้ resort เปิดมีแขกเข้าพักแล้วจะทำบุญให้
จุดธูปดอกเดียวด้วย โอ้โหเออ
ใช่ค่ะ ความที่แกไม่รู้ไงว่าต้องกี่ดอกเพราะแกไม่ได้นับถือพุทธเลยแกยอมทำเพราะว่า
อืมอืม
ชาวบ้านเขาคะยั้นคะยอให้ทำ
อืม
คราวนี้ แกก็เลยตกลงว่าอะ จุด ปัก ก็แบบเหมือนก็บอกไปทีอะคุณเนตร
ครับ
จน resort เนี่ยเสร็จเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่คือเปิดตัว ก็แกก็ทำการตลาดดีเนาะก็มีลูกค้ามาเข้าพักมีส่วนลดไปผูกกับพวกเอเจนซีต่างๆพวกอะไรอย่างเงี้ยในการจองห้องพัก
อืม
คราวเนี้ย มันเกิดกับลูกค้าแล้ว ระหว่างที่ลูกค้านอนหลับอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งไล่กวดกัน ดังไปหมดคือลักษณะ resort แกเนี่ยแกจะทำเป็น ครึ่งปูนครึ่งไม้
อืม
ชั้น2อะจะเป็นไม้ข้างล่างจะเป็นปูนคือข้างล่างจะเป็นปูนแต่ชั้น2จะเป็นไม้สไตล์แบบว่าทรงคล้ายๆเรือนไทยอะ
ครับ
คือแบบว่าเป็น modern น่ะก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตุ๊กๆๆๆๆๆเป็นเด็กวิ่งแบบ วิ่งไล่กวดกันอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ
จนมันมาพีกอยู่คืนหนึ่งที่ว่าเพื่อนของสามีเขาอะมาจากต่างประเทศแล้วก็มีลูกมาด้วย ลูกอายุประมาณ2ขวบ เกือบๆ3ขวบ1คน
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่ง6ขวบ
ครับ
ประมาณช่วงแกบอกว่าประมาณช่วงตี 1อะ รปภเห็นเด็กอะ มาเจออีกทีแล้วอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำ
อืม
แล้วกำลังจะลากไอ้ตัวที่มันเป็นเป็ดเป่าลมอะค่ะลงมาในสระ
อา อา
รปภก็เลยไปจับเด็ก2คนนี้ไว้ว่าไม่ให้โดดก็เลยถามกับเด็กเป็นภาษาอังกฤษว่าทำไมถึงมาตรงนี้เด็กก็เล่าประมาณว่ามีเพื่อนน่ะรุ่นเดียวกับเขามาชวนให้มาว่ายน้ำแล้วในสระว่ายน้ำอะมีเด็กเล่นน้ำเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
ซึ่งรปภก็ยืนยันว่าไม่มีก็เลยนำเรื่องเนี้ยมาคุยกับพี่แหม่มว่า เกือบไปแล้วถ้าผมไม่เห็นเด็กอะจมน้ำนะเพราะจุดที่เด็กยืนอะมันเป็นสระที่ค่อนข้างลึกประมาณเมตรกว่า
อืม
กับเด็ก6ขวบเด็ก6ขวบกับเด็ก3ขวบยังไงก็คือจม ยังไงก็จมถ้าตกลงไป
ครับ เออ
พี่เขาก็เริ่มเครียดแล้ว แล้วคราวเนี้ยลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติก็จะเจอคนแบบว่าไม่มีหัวเดินแว่บไปแว่บมาในห้องนอน
อื้อฮือ
ทุกห้องจะเจอหมด
อืม อืม
เหมือนกับพื้นที่เป็นพื้นที่ของผีตนเนี้ยหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเจอเด็กวิ่งไล่กวดตี 1 ตี 2 ตี 3 ได้ยินเสียงเด็กวิ่งไล่เล่นกันตลอด ได้ยินเสียงคนกล่อมลูกตลอด จนเหมือนบอกปากต่อปากลูกค้าก็เริ่มแบบหนี หนี หนีจนแบบว่าแทบไม่เหลือลูกค้า เขาก็เกิดความเครียดแล้ว
อืม
เขาก็เลยยอมเปิดใจแล้ว ต่างศาสนาไม่เป็นไร แต่เราต้องอยู่ให้ได้
ครับ
พี่เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่า "พลอย พลอยมาหาได้ไหม พี่คือไม่ไหวแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้าง" ก็บอก "โอ้โฮ พี่ หนูไม่เก่งอะ หนูได้แต่สวดมนต์เก่ง แต่อย่างอื่นหนูไม่รู้พิธีกรรมเลยนะ
อืม
" แกก็บอกว่า "พี่ไปให้ชาวบ้านน่ะพาไปหาพระ ลองคุยกับพระนะ พระก็บอกว่าในกิจของสงฆ์อะ ท่านน่ะทำหน้าที่แบบว่าสวด บังสุกุลให้ได้ส่งดวงวิญญาณให้ได้
ครับ
แต่จะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นสื่อกลางที่สามารถเห็นดวงวิญญาณได้ และถ่ายรูปให้ได้
อืม
หรือ คือ เอ๊ย ไม่ ขอโทษค่ะ ต้องเก็บหลักฐานให้ได้ว่าดวงวิญญาณอยู่ตรงไหน
อืม
ก็คือหมายถึงเรา แกก็บอกประมาณเนี้ย
เออๆ
คือพี่หมายว่าน่าจะมีน้องคนหนึ่ง เพราะเห็นมันถ่ายรูปอะแม่ตะเคียนน่ะ แล้วติดออกมาเป็นแม่ตะเคียน
อื
เพราะตอนนั้นน่ะ
ม
หนูอะไปหาพี่ที่รัชดา แล้วก็จะไปทำศาลตะเคียนไงคะคุณเนตร
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยตอนบ่าย 2 แล้วติดแม่ตะเคียนออกมา พี่เขาก็เลยให้ดูว่าคนเนี้ยเขาถ่ายรูปแล้วเขาติดเนี่ย คนนี้ได้ไหม พระท่านก็บอกว่าให้เนี่ยไปหา เราก็บอกว่าพี่หนูอะไม่เก่ง วันนั้นน่ะแค่หนูจะไปเคลียร์ศาล เออ ถ้าเรื่องตั้งศาลเชิญ อะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่กับพวกเนี้ยหนูไม่กล้า แล้วยิ่งได้รู้ประวัติที่แห่งเนี้ย
อืม
หนูบอกตรงว่าหนูก็กลัว ไม่ใช่กลัวผี
ครับ
แต่กลัวอะไรตามกลับมา ก็พูดกับเขาอย่างงี้นะ
อืมๆ
แกก็บอกว่า หลวงพ่อบอกว่า เรา ญาณบารมีเราแรงมาก เราเพิ่งเข้าวงการนี้ เหมือนกับเด็กจบใหม่ไฟแรงอะ จะมี power มากในการที่จะช่วยพวกเขาให้หลุดพ้น
อืม ครับ
เอาอย่างงี้ หลวงพ่อบอกให้พลอยไปหาท่านก่อน ก่อนที่จะเข้าบ้านพี่ ท่านจะให้ตะกรุดหางเสือพกติดตัวไว้กันเอาไว้ ถ้าพลอยกลัว เราก็เอาไงวะ เอาไงวะ เริ่มแล้ว เราก็กลัวเนาะคุณเนตรเนาะ ตอนนั้นเรายังไม่เก่งเราได้แต่สวดมนต์เนาะ
อืม
อะ ไปก็ไปวะ เขามีความเชื่อมั่น ไม่ลองไม่รู้เนาะ เราก็คิดอย่างงี้ หนูก็เลยไปที่ใต้ที่เนี่ย
อืม อืม
พอไปถึงก็เลยได้นั่งรับรู้ประวัติ ก่อนที่หนูจะเล่าประวัติ หนูจะเล่าถึงการทำพิธีก่อน
ครับ
ก็ เหมือนกับว่าทุกอย่างอะหนูรู้ด้วยตัวหนูเองโดยไม่ได้ให้ใครมาบอกเป็นกิจจะลักษณะเลยหนูให้พี่เขาอะตั้งอาหารคาวหวานนะคะสำหรับไหว้สัมภเวสี1โต๊ะนะคะแล้วก็ ผลไม้หมากพลูบุหรี่บายศรี
อืม
ของสำหรับไหว้เทพกลางแจ้งไหว้เทวดาหนูก็ทำพิธีโดยการสักเคชุมนุมเทวดาลงมา
อืม
แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้คือปากมันพูดไปเอง ในการถอดถอน
อืม
คราวเนี้ยระหว่างทำพิธีเสร็จใช่ไหมคะก็ไหว้ให้เขาไหว้แบบไหว้สัมภเวสีให้ได้กินน่ะ ให้ได้กินก่อนอิ่มเรียบร้อยก่อนที่พระจะส่ง
ครับ
มันได้ยินเสียงเด็กร้องตรงไหนหนูหันไปหนูกดชัตเตอร์มือถือตรงนั้นเลยอะ
อืม
ได้ยินเสียงเด็กวิ่งตุ๊กๆๆๆเป็นฝีเท้าเป็นกระพรวนอะหนูก็กดหันไปหนูก็กดชัตเตอร์มือถือตรงนั้นเหมือนกันคือทุกจุดที่หนูได้ยินเสียงอะณตอนนั้นนะ หนูถ่ายรูปหนูถ่ายไว้หมดเลยคุณเนตร
อืม อืมอืม
ก็เป็นบรรดาภาพต่างๆที่หนูส่งให้คุณเนตรดูแหละ
ครับ
อันนั้นน่ะคือมาจากที่ที่เดียวเลยทั้งหมดเลยจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะคะแต่มาตั้งแต่ปี60เฟซบุ๊กเก่าหนูไงหนูสามารถดึงภาพกลับมาได้จากตัว
อืม
อะไรนะ Google Photos ได้แค่นี้จริงๆแล้วเกือบ30ภาพ
อืม
ติดเกือบหมดเลย
ครับ
แต่คือมันเหลืออยู่แค่เนี้ยเท่าที่เหลือ
อืม
คราวนี้ พอทำพิธีเสร็จพระท่านก็มาสวดนะคะแล้วก็ทำเหมือนกับบังสุกุลทางพิธีของสงฆ์ท่านก็ประพรมน้ำมนต์ให้ ท่านก็บอกว่าอ้าวเขาไปกันหมดแล้วนะ เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว แล้วก็เดี๋ยว โยมอะหาตุ๊กตาเด็กอะมาสัก10ตัวเดี๋ยวจะเผาให้นะเป็นตัวแทนของเด็กๆทั้งหมดเดี๋ยวจะเผาให้
อืม ครับ
แล้วก็ให้ตั้งศาลเพียงตา คือผู้ชายที่เป็นผีหัวขาดอะเขาเป็นเจ้าของตรงนี้
อือฮึ
ยังไงเขาก็ไม่ไปอย่าไล่ยิ่งไล่เขายิ่งโกรธแต่ให้เราอยู่ด้วยกันได้คือตั้งศาลเพียงตาให้เขา
อ๋อ
ให้หนูเนี่ยเป็นคนตั้งพี่เขาก็เลยไปหา เขาไปหาศาลเพียงตาที่เป็นทรงบ้าน modern มากๆมันไม่ใช่แบบว่า แบบที่เราเห็นน่ะเออมันเป็นสไตล์
สมัยเก่า อืมๆ
modern น่ะ
อืม
ทำให้เขาหนูก็อะทำเท่าที่รู้อะก็ให้เขาอยู่ในนั้น หลังจากนั้นน่ะ resort เนี่ยคือสงบสุขไม่มีใครเจอผี
เออ
แต่ทุกวันพระอะพี่เขาจะต้องเป็นคนมาไหว้นะคนอื่นไหว้ไม่ได้
อืม
ถ้าคนอื่นไหว้เมื่อไรผู้ชายคนเนี้ยจะออกมาให้เห็น พี่แหม่มจะต้องเป็นคนไหว้จนตอนเนี้ยพี่แหม่มแกเปลี่ยนมานับถือพุทธเรียบร้อยเพราะต้องการสวดมนต์ ประวัติของที่ดินแห่งนี้นะคะ ชาวบ้านเล่าว่า
อืม
ในอดีตย้อนไปตั้งแต่40ปีที่แล้วตั้งแต่ ประมาณปี2519หรือ20เนี่ยแหละ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีพ่อมีแม่มีลูก มีลูกอะ3คนมาอยู่ที่บ้านแห่งนี้ โดยที่พ่ออะเป็นร่างทรง
อื
ทำของ
เออ
แล้วก็มีคนน่ะมาหา สาเหตุที่มาตั้งสำนักที่เนี่ย เนื่องจากว่าโดนขับไล่มาจากที่ที่หนึ่ง
เออ
เนื่องจากว่าไปทำของแล้วเจอตอ
ครับ
เหมือนกับว่าทำให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งอะหลงใหลในเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง
อืม
แล้วเมียหลวงคนนี้ก็ร้ายไม่เบา คือมีอิทธิพลพอควรรู้ว่าตำหนักเนี้ยทำให้ถึงขนาดไล่ยิง
ครับ อืม
เขาก็เลยหนีมา มาตั้งรกรากมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง จากที่ภรรยาน้อยของนายตำรวจคนเนี้ยให้ ก็เลยมาตั้งรกรากที่นี่ ซื้อที่3ไร่เนี่ยแหละ มีเงินพอควร
อืม อืม
ปากต่อปากก็บอกกันไป คนก็มาทำของที่นี่กัน ยิ่งนานวันยิ่งเหิมเกริม
ครับ
ใครจะทำเสน่ห์หมอคนเนี้ย หนูเอ่ยชื่อไม่ได้นะ หนูต้องละเอาไว้
อืม
คิดว่าคนเก่าๆแก่ๆในพื้นที่นั้นน่ะน่าจะรู้จัก
ครับ
หมอคนเนี้ยทำเสน่ห์ได้อยู่หมัด ต่อให้ผู้ชายคนเนี้ยรักเมียขนาดไหนก็ตาม เมื่อเจอของของหมอคนนี้เข้าไปอะ จะต้องลืมครอบครัว
อืม
แต่ผู้หญิงทุกคนที่มาทำเนี่ย จะต้องมานอนมีความสัมพันธ์กับอาจารย์คนเนี้ย
อื้อฮือคือต้องมานอนกับหมอก่อน
ใช่
อืม
แล้วบางคนก็แทบไม่ได้ป้องกัน พอตั้งครรภ์ขึ้นมา ก็กลับมาหาหมอคนเนี้ยว่า ตั้งครรภ์แล้วจะทำยังไง เขาจะให้เมียเขาเนี่ยที่เป็นเมียหลวงอะ ทำการเอาเด็กออก
โอ้โฮ
โดยให้กินสมุนไพรขับ พอเด็กออกมาเป็นก้อนเลือดเนี่ย เขาจะเอาอะก้อนเลือดนั้นน่ะไปฝังในบ้าน
อื้อฮือ
ฝังอยู่ในพื้นที่บ้านเขา
อืม
แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ 2 หรือ 2 ท้องที่ว่าเด็กเนี่ยอายุครรภ์ประมาณ 5 เดือนออกมาเป็นตัวแล้ว
อือ
5 เดือนจะ 6 เดือนออกมาเป็นตัว เขาเอาเด็กเนี่ยมาทำเป็นลูกกรอก
เออ
เพื่อที่จะมาเป็นบริวารตนเอง ผู้หญิงจำนวนมากที่ผ่านมาให้เขาทำ เขานอนกับทุกๆคนเลยค่ะ
อืม
จนกลายเป็นว่าตอนหลังเนี่ย ตัวอาจารย์เนี่ยติดโรค
อืม
ติดโรคจากผู้หญิงที่มา
ครับ
ติดโรคร้าย แล้วเอาโรคเนี้ยไปสู่เมียตัวเอง คราวเนี้ยสมัยนู้นน่ะการรักษาโรคเนี้ยมันยังไม่ได้แบบดีมาก
เออ
ใครง่ายใครเคยใครเป็นคือตาย
ครับ
แค่ไม่กี่ปีคือแบบจะต้องออกดอกให้เห็นตามร่างกายต้องตายแน่นอน
อืม
พอเขาเริ่มติดโรคเนี่ยคนเริ่มรู้ คนก็เริ่มออกห่าง เงินก็ไม่ค่อยมี
อืม
พอเงินไม่ค่อยมีเนี่ย ก็พยายามทำทุกทางทำเขาเรียกไงเรียกจิตของคนน่ะที่เคยเอาเงินมาให้กลับมาเพื่อเอาเงินมาให้ คราวเนี้ยพวกคนที่มาทำของเนี่ย ง่ายๆเลยว่าถ้าอาจารย์คนเนี้ยที่ช่วยเราเนี่ย มันไม่ไหวแล้วมันก็ต้องไปหาแหล่งที่พึ่งอื่นถูกไหมคะเพื่อให้ตนเองอะแบบได้ในสิ่งที่ปรารถนา
อืม
แล้วพื้นที่เนี้ยต่อให้40ปีที่แล้วอะ ก็ยังมีต่างชาติมาอยู่มาเที่ยว ทำให้ ผู้หญิงพวกเนี้ยต้องการทำอะไรก็ได้ให้แขกอะติด
ครับ
ทำทุกทางเขาต้องหาอาจารย์ใหม่ คราวนี้พอโดนอาจารย์คนเนี้ย ทำของใส่ เหมือนจะให้ว่าคล้ายๆว่าหมอเลี้ยงไข้ถ้ามึงไม่มาหากูแก้มึงก็ไม่หาย
อืม
ทำของใส่ผู้หญิงทุกคนเลยที่เคยเอาเงินมาเปย์ให้
ครับ เออ
ผู้หญิงพวกนี้เขาก็ไปหาหมอแก้ที่เหนือกว่า ซึ่งแก้ชนะ เพราะว่าคนที่ทำคนเนี้ย สังขารแทบไม่ไหวแล้ว
ครับ
พอแก้ชนะปุ๊บกลายเป็นว่าของอะเข้าตัวคนกระทำค่ะพี่เนตร
อืม
กลายเป็นเริ่มสติฟั่นเฟือน เริ่มสติฟั่นเฟือนแล้ว แล้วก็เริ่มอาละวาด
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่ง เกิดความบ้าคลั่ง เอามีดไล่ฟันไล่ฆ่าลูกตัวเอง
ครับ
จะเอาลูกมาบูชายัญ
เออ
แต่ลูกหนีได้มีลูกอยู่3คนคนเล็กสุดหนีไปได้
ครับ
คนที่1คนที่2หนีไม่พ้นเจอพ่อฆ่าตาย
อืม
เมื่อเมียเห็นผัวเนี่ยฆ่าลูกตัวเองตายอ่ะ แล้วผัวพยายามจะฆ่าเมียเนี่ย เมียเกิดความกลัวหยิบมีดดายาฟันไปที่ผัวฟันแบบหลับหูหลับตา
ครับ อื้อฮือ
ฟันโดนคอผัวตัวเองขาดตายค่ะ เลยเป็นที่มาถึงว่าทำไมคนถึงเห็นผู้ชายหัวขาด
อื้อฮือ
เดินอยู่ในบ้านหลังเนี้ยในพื้นที่แห่งเนี้ยตลอด
ครับ
เมื่อเมียฆ่าผัวตายก็กลายเป็นคนวิกลจริตกลายเป็นบ้า แล้วก็หายสาบสูญจากพื้นที่นั้นไป ส่วนลูกคนเล็กอะที่เอาตัวรอดไปได้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
อืม
อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าทำใส่เขาไง แล้วของมันตีกลับ
อื้อฮือ
คราวเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ยก็ มีญาติของหมอคนเนี้ย มาอยู่ที่พื้นที่เนี้ยความที่แบบว่าพื้นที่มันกว้างเนาะ
ครับ
แล้วก็แบบอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมีต่างชาติก็อยากจะมาทำมาค้าขาย ก็อยู่ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าพอใครมาอยู่ก็ตามเนี่ยคุณเนตรต้องมีอันเป็นไป
อืม
ทะเลาะกันฆ่ากันตาย
ครับ
ยิงกันตายแทงกันตายชาวบ้านบอกว่ามาอยู่กันสี่ครอบครัว4ครั้งก็ตายทั้งหมด
อื้อฮือ
ไม่รถคว่ำตายก็ตายในบ้านหรือไม่ก็ผูกคอตายจนเขาต้องรื้อบ้านอะทิ้งให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าไม่รื้อชาวบ้านจะเห็นมีแต่คนฆ่ากันตายในจุดๆเนี้ย
โอ้โฮ
จะเห็นคนเอาเชือกมาผูกคอตายในจุดๆเนี้ยในตัวบ้านเนี่ยที่เป็นบ้านของหมอคนเนี้ย
ครับ เออ
ทำให้ต้องรื้อบ้านเอาไม้อะไปถวายวัด เมื่อพระเอาไม้ไปไว้ที่วัดพระกลับเจอผีหลอก
อืม
จนต้องเผาไม้นั้นทิ้งทั้งหมด
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ในพื้นที่จุดเนี้ย ที่ไม่มีใครเอาออกไปได้เลย ก็คือต้นตะเคียนต้นหนึ่ง
อืม
ที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งพี่แหม่มตอนมาซื้อที่ก็เจอ แล้วตอนเนี้ยก็มีการตั้งศาลให้ต้นตะเคียนต้นเนี้ย กลายเป็นว่า ต้นตะเคียนต้นเนี้ยให้โชค ให้ลูกค้าเข้ามา เขาก็ทำให้ ทำที่อยู่ให้ดีเลย
ครับ
ถึงได้บอกว่าไม่มีใครอยู่ได้จนพี่เขามาซื้อต่อจากญาติๆที่เป็นรุ่นๆๆๆต่อกันมาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งขายในราคาที่ถูกมาก
อืม
เพราะว่าตามกฎหมายเมื่อเจ้าของบ้านตายเขาก็ต้องสืบทรัพย์ทายาทสืบสันดานอันดับ 1 2 3 จนมาเจอทายาทคนเนี้ยเขาไม่อยู่เขาเลยขอขายที่ดินผืนเนี้ยในราคาที่ถูกมากๆ
ครับ อืม
ซึ่งที่ดินบริเวณนั้นน่ะตกไร่หนึ่งนะประมาณ 3-4 ล้าน
ครับ
แต่เขามาขายราคาถูก 3 ไร่แค่ 2.7 ล้านเท่านั้น
อืม
จนพี่แหม่มเนี่ยมาซื้อและทำธุรกิจ
ครับ
จากคนที่ไม่เชื่อ จากที่สามีไม่เชื่อ จากที่นับถือศาสนาอื่น มาเปลี่ยนนับถือพุทธ มีการทำบุญให้ตลอดทุกปี มีการดูแล มีการเปิดบทสวดมนต์
อืม
และทุกๆวันพระจะนิมนต์พระมาสวดมนต์เสริมให้
อืม อืม
กลายเป็นว่าจากดวงวิญญาณที่เป็นหมอทำของคนใส่คนอื่นเนี่ย ที่อาฆาตที่ค่อนข้างแรงเนี่ย กลายเป็นว่ามากลายเป็นเขาเรียกว่านะผีบ้านผีเรือน
ครับ
คอยดูแลปกปักรักษาคนที่รีสอร์ทแห่งนี้
อืม
และรีสอร์ทแห่งนี้ตอนเนี้ยก็ยังอยู่ค่ะ
อื้อฮื
เรื่องของพี่แหม่มมีประมาณเนี้ยค่ะ
อ
บ้านร่างทรง
แหม พื้นที่เนาะอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าบางทีบ้านอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันสืบกันมาตั้งโอ้โฮรุ่นไหนต่อรุ่นไหนเนาะบางทีเราก็ไม่รู้ประวัติหรอกเดี๋ยวถามนิดหนึ่งว่าไอ้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณพลอยพูดมาเนี่ยเจ้าของบ้านเขารู้ด้วยเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ พี่แหม่มใช่ไหมคะ
เออ
ก็พี่แหม่มเป็นคนเล่าให้หนูฟังอะค่ะประวัตินี้
อ๋อ โอ้โฮ รู้ประวัติแล้วยังอยู่ได้เนี่ยโคตรโคตรเก่งเลยนะ
พี่แหม่มพี่ใช่พี่แหม่มเป็นคนเล่า คือแกบอกว่ามันเสียเงินไปแล้ว แล้วก็มันแบบว่าลงทุนไปแล้ว
เออ มันลงทุนไปแล้วอืม
ใช่ แล้วก็คือสามีอะเอาเงินหลังจากเกษียณงานจากต่างประเทศอะเขาจะมีเงินก้อนอะเอามาลงทุนที่นี่
อืม เออ
คือถอยไม่ได้แล้วอะค่ะคือต้องทำให้อยู่ให้ได้
ครับ อืมแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ได้แล้วก็ดีเสียด้วยถูกเปล่า
ใช่ค่ะก็คือสิ่งพวกเนี้ยเหมือนน่ากลัว
โอ้
แต่ถ้าเราทำดีให้เขาจริงๆอะคุณเนตรอยู่ได้นะ
อืม อืม
แบบบ้านของหนูหลังเนี้ยเนี่ยไม่มีใครอยู่ได้แต่หนูอะอยู่ได้
อืม อืม คือเมื่อ
บ้านหนูอะร้างมาเป็น 10 ปี แต่หนูอยู่ได้
เออ
คนอื่นเคยมีคนมาอยู่ อยู่ไม่ได้
อืม คือบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือ ทุกๆพื้นที่อ่ะ มันต้องมีคนตาย ไม่มีพื้นที่ไหนหรอกที่จะไม่มีคนตายนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่ไหนหรืออาจจะมองว่าเอออันนี้มันโฉนดเรานะ เออใครจะมาอยู่แล้วนี่มันของเราอะไรเงี้ยนั่นคือความอวดเก่งอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าที่ดินแต่ละผืนเนี่ยนะมันมีความเป็นไปเป็นมาเขาสืบทอดกันมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่เนี่ยอะไรที่มันทำได้ก็ทำไปเถอะทำแล้วสบายใจถูกป่ะเออ
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปอยู่เราก็เออทำโน่นทำนี่เออให้มันถูกต้องซะนำพระมาทำบุญแต่ทีเนี้ยไอ้ความยากก็คือเขาไม่ใช่ศาสนาพุทธไง เอออันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่แบบบางทีก็ยากเหมือนกัน บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วทำไมฝรั่งเขาทำได้เขาก็ไม่นับถือศาสนาพุทธ แต่เวลาที่เขาโดนอะไรมาเนี่ย มันหาสาเหตุไม่ได้นะ เออ
ใช่ค่ะคุณเน่
บางทีโรงแรมเราทำไมโรงแรมข้างๆมีคนเข้าจังโรงแรมเราก็วิวดีกว่าทำไมไม่ค่อยมีคนเข้าวะเนี่ยมันจะมีเหตุผลตรงเนี้ยที่ มันตอบไม่ได้ว่าทำไม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น่สายพุทธอย่างเราบางทีที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่สบายใจเราก็จะเออนะนำอนิมนต์พระท่านมาสวดมาทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้รู้สึกมันดี
ใช ใช่ค่ะ
เออ
ก็ขอเล่าย้อนไปในเหตุการณ์ระหว่างทำพิธีนิดหนึ่งนะคะ
อืม
แบบ
อืม
หนูเสียดายมากเลยที่ว่าแบบเฟซบุ๊กเก่ามันโดนปิดโดยแบบคุณมาร์ค
อืม
คือมีพี่เขาคอย เขาถ่ายคลิปไว้ ก็จะมี เครื่องที่ไหว้สัมภเวสี ก็จะมีโต๊ะหนึ่งที่เป็นโต๊ะของเด็กน้อยอะ ก็จะมีพวกขนมเด็ก
อืม
มีนม นมเนี่ยคือจะใช้นมวัวแดงคุณเน่
อืม
คือเราก็จะใส่แก้วไว้อะ ตอนแรกอะมันเต็มแก้ว แต่พอทำพิธีเสร็จน่ะ นมอะมันเหลืออยู่ก้นแก้วทุกใบเนี่ย
อืม
หนูตั้งไว้เป็น 10 ใบเลยนะ แล้วก็ ระหว่างทำพิธีอะ คนงานเอย แม่บ้านทุกคนจะได้ยินเสียงแบบเด็กวิ่งเล่น ตึก ๆ ๆ ๆ เหมือนกับ
อืม
เด็กดีใจ เด็กหัวเราะกันน่ะค่ะ
อืม อืม
แล้วพอหลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ที่หนูหันไปถ่ายรูปต่าง ๆ อะ พอหลังจากทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ที่พระท่านทำพิธีเสร็จเรียบร้อยอะ คืนนั้นน่ะ หนูไม่ได้นอนที่นั่น หนูนอนอีกที่หนึ่งแต่หนูฝันเห็นเด็กจำนวนมากอะขึ้นรถบัส
อืม
แล้วก็หันมาบอก
อืม
"บ๊ายบาย" อย่างเงี้ย เหมือนกับน้องเขาไปกันแล้วอะเหมือนแบบคล้าย
อืม อืม
ๆ บัสของอนุบาลน่ะค่ะ
ครับ
แต่เป็นเด็กเต็มคันนะ แล้วก็ออกมาบ๊ายบาย แล้วน้องก็แบบ เขียนเลขให้หนูด้วยนะ ในฝันนะ
เออ
แล้วหนูก็ถูกเลขด้วยนะ แล้วก็ พอถูกก็ไปซื้อของเล่น ไปซื้อตุ๊กตา ไปทำบุญให้น้องเขาต่อ
เออ เออเออ อ้าว
ก็เลยรู้ว่า เออ น้องเขาอาจจะทนทุกข์ทรมาน เพราะว่า
ใช่
โดนออกจากการ เอาออกอะเนาะ ก็โดนฝังไว้รอบบ้านเลยอะ
อืม อืม เนี่ยนะ
ก็แบบสงสาร น้อง เขา
สงสารที่ทำแบบนั้นน่ะโอ้อันเนี้ยบาปมากเลยนะแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่อยู่ที่แบบหัวขาดนั่นน่ะ เออบางทีมันอาจจะไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วน่าจะเป็นอสุรกายอ่ะเพราะว่าเขาทำบาปทำกรรมมาเยอะอะ
เขา เขาโดนเมียฟันหัวขาด
เออ
เขาก็แบบกลายเป็นผีบ้านผีเรือน เหมือนเขาหวงที่ดินผืนนี้ไปไม่ได้
เออ
พระบอกว่าไปไม่ได้
เออ
เขายึดติด ก็ต้องทำบ้านให้เขาอยู่ แล้วก็คอยเอาข้าวเอาน้ำให้เขานะ
เออ
เขาก็จะเปลี่ยนจาก การ อะไรนะ การอาฆาตความร้ายเนี่ย มาเป็นสิ่งที่คอยดึง
ช่วย
ใช่ ลูกค้าพี่เขาเต็มตลอด ขนาดช่วงโควิดเนี่ย มีคนไทยไปพักนะ
อืม
จากที่ที่อื่นซบเซา แต่โรงแรมพี่แหม่มเนี่ย ก็คือมีแบบคนไทยเข้าพัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเนตร
อืม อืมอืม นะครับแล้วก็รูปนะถ้าใครอยากเห็นรูปนะผมเห็นแล้วตกใจเลยเออเพราะว่าบางที มันก็มองได้สองด้านบางคนอาจจะมองไปเรื่องของการตัดตรงตัดต่ออะไรก็ว่าไป
ก็หนู <chuckles> หนูตัดต่อไม่เป็นค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล เออ
ทำอะไรเกี่ยวกับ <chuckles>
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาไปลงในเพจแล้วกันเอาละครับสนุกมากกับเรื่องนี้ฮะแม้มันจะดูน่ากลัวสุดๆขอบคุณมากคุณพลอยเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเล่ากันใหม่นะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะพี่เน่
ได้ครับสวัสดีครับ